สบายดีเพื่อนสุขุสุขคนเด้อเมื่อได้ทีมงาน
เออ
สายตูด ไปส่งบัตรเชิญไปซั่น
นี่
ลังไปเนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้สิไปซื้อข้าวกินแต่ว่าซื้อแบบ ซื้อแบบปิดบังหั้นนะบ่ให้เขารู้ว่าซื้อเท่าใด ซื้อข้าวกิน
อ่าเจอกันอยู่ที่งานเนาะมาฮอดหน้างานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออเราอยู่กับหน้างานเนาะพี่น้องเนาะ บัตร ทีมงานเรา
ตรวจเบิ่งให้เด้อใส่แล้วบ่เงิน
อ่ายอมแล้วเอานำบ่ได้
โอ้ ผู้เดียวก็ได้
อืม ใจหลาย นี่คือ งานดอกที่เรามา คือบรรยากาศเนาะ บรรยากาศงาน คือตำบักหุ่ง
ส่วนสั่งสรรค์บรรยากาศมวลชื่นน้ำกันเด้อวันนี้ก็ได้เด้อเออได้ใดก็ขอให้มีแต่ความหวังความแพงกันแล้วกันมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์เบิดมื้อเลย
อ๋อหน้างานเนาะพี่น้องเนาะ
เออเป็นมื้อพักมื้อผ่อนมื้อนี้ก็ได้เนาะมีโอกาสมี
ก็จะพร้อมเนาะเออลงแขนลงขาแล้วก็จังมาออกหน้าเวทีพี่แหละเนาะเออมวลเซนได้ห้ากับอ่าเจ้าภาพเพื่อนมาในนอกก็จะว่าเป็นงาน เอ่อวีว่า
หากแม่นได้เด้อสิขอหับใช้คนดีให้โทษนะเด้อปีนี้ไปซื้อกับพี่จากเซโน เอาเฮียนเซิร์ฟเกี่ยวกันเด้อเกี่ยวกันเด้อเกี่ยวกันแน่เกี่ยวกันแน่ เฮ้ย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 
ฮักสองเฮาอย่าให้เพ่พังให้ขึ้นมาทางสิเมืองเดิน เสียเมือง เดิน ไปทางสีหอม
ลง
โอเค
อ๋อชายเสื้อขาวที่ดึงอะไรไปสไลด์เลยดึงเลย
กลับแล้วบ่นี่เนาะโอเคเนาะ
กลับแล้วพอดีเดี๋ยวโอเคเลยตอนมากับตอนเมื่อบ่คือเก่าเด้อ
โอเค เออยังเซเนาะเมื่อเนาะ <laughs> โอเค อี พี นี้ก็ขอจบสักนี้เด้อ